เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์หัวร้อยเก้าเก้ารวมน้ำไม่จำกัดเวลาราคาเนี้ยยังได้กินกุ้งเผากับซีฟู้ดด้วยนะคะที่ love อย่างหนึ่งก็คือหมูร้านเนี้ยเขาใช้เป็นหมูสดนะคะ
แถม คะ
ไม่ใช่หมูแช่แข็งแถมได้รับการันตีเป็นร้านหมูที่ปลอดภัยย่านบางแสนด้วยอ๋อลืมบอกไปร้านนี้ชื่อร้านว่าเฮียบอยหมูกระทะส่วนตัวว่าร้านเนี้ยกุ้งอ่ะไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ว่าสดจริงในวันที่เราไปเขาก็กำลังลงกุ้งใหม่เลยค่ะนอกจากวัตถุดิบหมูกระทะแล้วเนี่ยของทานเล่นของทานเลยเขาก็มีให้เลือกเยอะไม่แพ้กันไก่ต้มน้ำปลาอันนี้ต้องตักนะคะ
แข็ง อ่อย ส่วน ในวัน ค่ะ กัน
นุ่มมากยำก็มีของทอดต่างๆ
ยำ
ก็มาจ้านอกนั้นยังไม่พอค่ะในราคา
นอก
ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยยังรวมหมูสไลด์กับเนื้อสไลด์ไว้ด้วยนะใครที่ตำส้มตำอร่อยก็งัดฝีมือขึ้นมาค่ะที่นี่เขามีบาร์ให้ตำส้มตำด้วยในส่วนของน้ำจิ้มนะคะเขาก็มีหมูกระทะซีฟู้ดแล้วก็สูตรเฮียบอยส่วนตัวเราชอบเอาทั้งสามอย่างมาผสมกันค่ะอร่อยมากไปค่ะไปกินกันหลังจากฟาร์ม
ค่ะ ด้วย ส่วน ไป อืม
item มาจะเต็มโต๊ะอันนี้เราเพิ่มตังแปดเก้ากับหกเก้ามานะคะ
อัน
ให้ได้เตาปิ้งย่างกับเตาชาบูทุกคนหอยอันเนี้ยเขาเรียกว่าหอยอะไรอะใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะไก่ต้มน้ำปลาตอนต้นคลิปไหมคะก็คืออันนี้แหละนุ่มแล้วก็อร่อยมากแล้วพี่นัทก็รับบทเป็นนักแกะหอยมาราดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้บอกเลยว่าเด็ดตัวเราชอบเอาเตาแบบนี้มาย่างหมูมากกว่า
ทุกคน เห็น มัน ค่ะ เอา ส่วน